Hold up.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง NOLIMIT SLOT นะครับ พามาเล่นเกมสนุกๆกันอีกแล้วนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ค่ายเกม pg นะครับ อ่า อยู่กับเกมขุมทรัพย์แห่ง Aztec นะครับ จากค่ายเกม pg เข้าเกมกันเลยดีกว่า อ่าหน้าเกมสวยๆนะครับ วันนี้จะซับมาไม่เยอะนะ อ่า เพิ่มหน่วยหมุนตามใจเลยนะครับ ไปจัดหมุนกันเลย เริ่มเกมมาก็จัดหมุนเลยครับแหน่สวยๆนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ หมุนกันไปเลย อ่าเข้าดีไม่ดีไม่รู้นะครับ แต่เล่นกับเราก็โนหนึ่งในการหมุนนะครับ จัดไปอย่าให้เสียพี่ชายในเจล อ่า หมุนไปอย่าย่อท้อครับ เข้าน้อยแต่เข้าบ่อยก็ไม่เป็นไรนะ เอ่อ จัดออโต้กันสักหน่อยสักสิบครั้งนะ อ้าวสวย เข้าไปอยู่ เข้าไม่มากไม่มายแต่ก็ถือว่าเข้านะครับ จัดไปช็อตเด็ด combo ไปครับแม่สวยๆ โอ้โห combo ดอกนี้จัดไป แม่ combo ดอกนี้จัดไปสวยๆเลยนะ เอาเรื่องไปเลย รางวัลก้อนแรกของเรานะครับที่หมุนมานะ หมุน auto มานะครับ จัดไปดูดิได้ไปเท่าไหร่นะครับโอ้รับทรัพย์กันยาวๆเลย บอกเลยว่านับเงินรางวัลรัว อ่า ฟาดไปครับ หนึ่งพันสี่สิบ นะครับสวยๆกันไปเลยนะ ไปหมุน auto กันต่อนะครับ ไม่รีรอ ไม่รอดี เอาเรื่องนะ จัดไปอย่าให้เสีย combo เข้าครับผม อ่า มาจังหวะนี้เข้าอีกไหม combo มาสวยๆ combo ไหลต่อ combo ไหลต่อ งานดีนะครับ แตกอีกแล้ว เป็นยังไง ค่าย pg เขาจัดให้เรานะครับ จัดไป เป็นยังไง แตกดีแตกหนักนะครับ แตกน้อยเข้าบ่อยก็มีนะ เออ เป็นยังไงสวยๆกันไปเลยจังหวะนี้ แหม มันหมานเลยนะเกมนี้นะขุมทรัพย์แห่ง Aztec นะครับ เข้าไปอีกแล้ว combo เข้าไปอีกแล้ว เอาเรื่องหน้าชมพูเข้าไป แตกไปอีกหกร้อยสี่สิบแปดนะ เออ นี่เดี๋ยวมารวมยอดนะครับ นับไปเท่าไหร่นะ แตกไปแตกมานะ รวมยอดเล็กยอดน้อยนะครับ แหม มารวมยอดทีเดียวนะ เป็นยังไง ดูดิได้ไปเท่าไหร่ครับ เงินรางวัลของเรา เป็นยังไง เอาว่าเงินรางวัล super mega นะครับหกร้อยห้าสิบแปดนะ ตึงๆกันไปเลยนะจังหวะนี้ ไปอีกสามหมุน auto นะ จัดให้นะครับแหม คนที่ดูช่องเราไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มันเล่นตามช่องเราได้เลยนะ ช่อง NOLIMIT SLOT นะครับ เป็นยังไง พามาหมุนครั้งนี้จุใจระบอกเลย นี่เพิ่มหน่วยหมุนให้ซะหน่อยนะ อ่า ฟาด combo ไปเนาะๆนะครับ เอาเรื่องรับทรัพย์ไปอีกแล้ว สวยงามนะครับ ตามระบบ เอาดิ แหมรับทรัพย์กันอย่างนี้ก็ตื่นเต้นเลยกันเลย ตื่นเต้นเลยทีเดียวนะครับแหมเป็นยังไง หลายๆนะเกมนี้หน้าเขียวเข้าไปสวยๆ เคแตกไปครับ combo K แตกไป combo อยู่ combo เขียวนะครับแหม เอาเรื่องยังไหลอยู่นะ สวยงามเป็นยังไงค่าย pg นะครับ ไหลๆดีๆแบบนี้ต้องค่าย pg นะครับ อยู่กับเกมขุมทรัพย์แห่งแองแท็กนะครับถ้าชอบก็สมัครเข้ามาเล่นเกมกันได้เยอะๆนะครับ อ่า เป็นยังไงรับทรัพย์ไป ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ทางช่องเราด้วยนะครับเก็บ NOLIMIT SLOT นะ เออ วันนี้ได้มา สองพันสองร้อย เลยนะ เอาเรื่องนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย